เค็มไม่เป็นน้ำจืด น้ำต้มนั้นก็เป็นสิ่งวัดใจกันเราสามารถที่จะกันน้ำเค็มกินได้รอบโลกเหตุนั้นผู้เจริญสมาธิเมื่อเกิดมีวิตกยกกระดวงจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นตัวปฐมฌานขั้นหนึ่ง มีการพิจารณากรรมฐานของเราให้มันละเอียดดูเป็นเหตุ เมื่อกายของเราก็ได้พิจารณาคัดเลือกด้วยดี ดวงจิตเราก็ได้พินิจพิจารณาเห็นโทษไม่มีวรทั้งห้าอย่าง ตอนนั้นตัวกายก็จะสงบเรียกว่ากายปัสสัทธิ ดวงจิตก็จะเงียบเรียกว่ากายเรียกว่าจิตปัสสัทธิ กายก็สบายไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มึนมีความเบากายเรียกว่ากายละหุตา ท่านนี้ก็เป็นปีติเกิดขึ้นดวงจิตนั้นก็อิ่มน้ำสำราญไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจเหมือนกับคนที่กินอาหารเอง งามรู้รู้ไปกินอาหารเองย่อมไม่รบกวนซึ่งพ่อแม่ของตนสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อใจของตนมีปีติเป็นเครื่องกำกับนั้นก็จะหมดไปจากความกระวนกระวาย ดวงใจนั้นก็มีความเย็นน้ำเสือขึ้นเกิดขึ้นจากน้ำเกิดขึ้นจากน้ำเค็ม จะต้องอาศัยเป็นเครื่องอุปโภคหนึ่งจะต้องพากันซักซักฟอกผ้าเบียงผ้าสบายของเราทั้งหลายที่จะหนัง เป็นเครื่องจะต้องอาบผิวมันเป็นเครื่องจะเป็นเครื่องที่จะต้องอาบผิวหนัง ตอนนั้นก็จะต้องพากันซักฟอกเสื้อผ้าดินก็เป็นผ้าสีเรียวผืนหนึ่ง ธาตุน้ำก็เป็นผ้าสีเรียวผืนหนึ่งธาตุลมก็เป็นผ้าสีเรียวผืนหนึ่งธาตุไฟก็เป็นผ้าสีเรียวผืนหนึ่ง มันคอยขาคอยเศร้าคอยมองเยียวยาอยู่เป็นนิจเมื่อมีดวงจิตเป็นดวงสมาธิ ให้เกิดขึ้นอำนาจปีติก็จะมาซักฟอกธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ต่อไปก็จะต้องการร้อนก็ไม่ต้องไปตากแดดต้องการหนาวก็ไม่ต้องไปตากลม ดูแดดต้องการเย็นก็เย็นดูน้ำดูน้ำต้องการอุ่นก็อุ่นก็สบายกายสบายจิตเหมือนคนที่มีธาตุบกติดร่างกายจะไปในสังคมใดๆก็ไม่เคยเกิน นั่นนี่แหละผู้ปฏิบัติทั้งหลายจึงไม่กลัวลำบาก ไม่กลัวลำบากเพราะเหตุใดเพราะมีเครื่องอาศัยมีน้ำเสกมีน้ำสาดน้ำกินเครื่องอุปโภคสำเร็จ คือได้แก่นำมาฟอกร่างกายฟอกตาหูจมูกลิ้นกายจิตฟอกธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นี่คือว่าเครื่องอุปโภคต้องการบริโภคคือจะเดิมก็ไปนั้น ก็มาเจริญธรรมะเบื้องบนให้ดวงจิตนั้นเกิดว่าจะเกิดปีติมีความสุข ความสุขก็เกิดเป็นดวงจิต เมื่อดวงจิตมีความสุขกายก็มีความสุขใจก็มีความสุข ดวงจิตก็เดิมตั้งแต่ความสุขสุขทั้งหลายจะยิ่งกว่าไปยิ่งไปกว่าความสงบจิตไม่มี เหตุนี้ปีติเป็นเครื่องอุปโภคเป็นเครื่องชำระร่างกายและดวงจิตโดยกระแทก ส่วนความสุขนั้นเป็นเครื่องชำระดวงจิตภายเดียว ฉะนั้นเมื่อใครมีปัญญามากลั่นน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืดก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเป็นเหมาะกันลงที่หนึ่งลง